นิโดคิงโปเกมอนสุดดุร้ายและก้าวร้าวแต่มันจะกลายเป็นไอ้เต้าเมื่ออยู่กับนิโดควีน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ Pokedex ครับผมวันนี้ผมจะเอาข้อมูลของนิโดรันนิโดริน่านิโดริโนนิโดคิงนิโดควีนมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับบอกก่อนเลยว่าโปเกมอนพวกนี้เป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจมากนะเพราะว่ามันเป็นโปเกมอนที่เรียกว่าใน Pokedex เนี่ยที่ผลิตยุคแรกนะครับเป็นตัวแรกที่มีการระบุว่ามันมีความแตกต่างระหว่างเพศชายแล้วก็เพศหญิงนั่นเองครับผมซึ่งใน Pokedex เนี่ยมีการบันทึกไว้แบบนี้นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะมีโปเกมอนที่เรียกว่าตัวเมียเป็นแบบนี้ตัวผู้เป็นแบบนี้เนี่ยออกมาบ้างนะครับแต่ว่ามันจะไม่ถูกจับแยกออกมาเป็นแบบว่าสายพันธุ์ตัวเมียสายพันธุ์ตัวผู้แบบตัวนิโดรันนะครับผมซึ่งก็ในโปรไฟล์ก็น่าสนใจแล้วนะครับแล้วก็เป็นโปเกมอนที่เรียกว่ามีความร้ายกาจมีความเท่นะครับผมจากความน่ารักตอนร่างแรกพอกลายเป็นร่างโตปุ๊บมันก็ดูแบบว่ามี story ที่แข็งแกร่งขึ้นมาทันทีครับแล้วก็เรียกว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็นโปเกมอนที่มีสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับแค่แยกตัวผู้แยกตัวเมียสายวิวัฒนาการก็แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะขอไล่ไปอย่างนี้ละกันเนาะก็คือจะพูดถึงนิโดรันตัวเมียตัวผู้ก่อนแล้วก็จะเป็นร่างสองเป็นนิโดริน่านิโดริโนหลังจากนั้นก็คือจะเป็นนิโดควีนแล้วก็นิโดคิงนะครับก็ไล่ร่างกันไปน่าจะได้เห็นเปรียบเทียบว่าร่างที่เป็นฝั่งตัวผู้ตัวเมียมีความแตกต่างกันอะไรยังไงครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราก็มารู้จักกับโปเกมอนสายพันธุ์นิโดรันสู่นิโดคิงและนิโดควีนกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับเป็นนิโดรันตัวเมียนะนิโดรันตัวเมียก็เป็นโปเกมอนเข็มพิษธาตุพิษครับนิโดรันตัวเมียนะครับจะเป็นโปเกมอนที่ดูเหมือนเป็นกระต่ายนะครับระบบวิวัฒนาการของมันก็คือมันจะมีรูปร่างหน้าตาและก็ความสามารถที่แตกต่างกันทั้งของตัวผู้ตัวเมียและพอเป็นตัวเมียปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูมีความอ่อนช้อยมากกว่าตัวผู้นะครับแล้วก็ร่างกายของมันจะมีสีฟ้าแล้วก็มีสีม่วงอ่อนเป็นจุดๆตามตัวของมันนะครับลักษณะหูของนิโดรันตัวเมียเนี่ยจะเล็กกว่าตัวผู้และมันก็จะมีหนวดที่อยู่ตรงบริเวณปากนี้นะครับและอีกจุดเด่นหนึ่งที่น่าสนใจของนิโดรันก็คือมันจะมีเขาครับซึ่งเขาอันนี้เนี่ยมันเป็นเขาที่ดูมีความทู่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวผู้ตัวผู้จะมีความแหลมกว่าแต่ว่าตัวของนิโดรันตัวเมียมันสามารถยิงเข็มพิษออกจากเขาอันนี้ของมันได้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือจะไม่ได้ใช้แทงแล้วนะครับแต่ว่าใช้ยิงเข็มพิษนั่นเองครับบุคลิกของตัวนิโดรันตัวเมียนะครับก็จะมีความสุขุมเยือกเย็นไม่วู่วามเวลาที่มันกินอาหารปุ๊บมันก็จะค่อยๆกินนะครับค่อยๆใช้ฟันหน้าของมันในการที่จะบดขยี้อาหารของมันแล้วค่อยๆกินเข้าไปอย่างใจเย็นนะครับดูเป็นกุลสตรีไหมนะแล้วก็ในส่วนของการต่อสู้ของมันนะครับคือมันโจมตีด้วยพิษอย่างเดียวเป็นหลักเลยนะครับโดยพิษที่เขาของมันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีความรุนแรงมากซึ่งปริมาณพิษของตัวนิโดรันตัวเมียนี้นะครับจะมีการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามความโกรธครับยิ่งโกรธพิษยิ่งรุนแรงว่างั้นเถอะนะซึ่งต้องบอกเลยว่ากลไกการสร้างพิษที่มีความรุนแรงนี้นะครับเอาไว้ชดเชยเพื่อให้มันสามารถปกป้องตัวมันเองได้ในฐานะที่มันเป็นโปเกมอนตัวเล็กนะครับแล้วก็ตัวนิโดรันตัวเมียนะครับผมจะมีประสาทสัมผัสที่รับกลิ่นได้ดีมาก ซึ่งข้อมูลที่ตลกมากๆเลยก็คือว่านิโดรันตัวเมียนะครับจะมีหน้าที่รวบรวมอาหารมาไว้ที่รังของพวกมันครับแล้วทีนี้ตัวผู้ทำอะไรครับตัวผู้จะมีหน้าที่เป็นยามคอยเฝ้าระวังรังของพวกมันครับผมเออก็คือปกป้องฐานทัพนั่นเองครับแล้วให้ตัวเมียเนี่ยเป็นฝ่ายออกไปหาอาหารนะครับผมแม่น่ารักสมเป็นสุภาพบุรุษจริงๆนะนิโดรันตัวผู้ในส่วนของ status ของนิโดรันตัวเมียนะครับก็ต้องบอกว่าน้อยนะครับผมสองร้อยเจ็ดสิบห้าโดยองค์รวมครับและ status ทุกอันดูจะเท่าๆกันนะครับผมก็ไม่รู้เลยว่าจะเอาไปต่อสู้ในสายไหนดีนะตัวต่อมาเลยนะครับก็คือจะเป็นนิโดรันตัวผู้ครับนิโดรันตัวผู้ก็เป็นโปเกมอนเข็มพิษธาตุพิษครับซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่าหูของมันเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวเมียนะครับแล้วก็หูของตัวนิโดรันตัวผู้นี้มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับสามารถที่จะแบบว่าหันไปพลิกมาพลิกไปได้เพื่อที่จะรับฟังเสียงที่อยู่ในบริเวณรอบข้างครับตัวเมียเนี่ยจมูกดีใช่ไหมครับตัวผู้เนี่ยหูดีครับมันจะคอยเอาไว้ระแวดระวังในส่วนของศัตรูที่เข้ามาใกล้ตัวมันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าหน้าที่ของตัวผู้เนี่ยหลักๆแล้วมันจะคอยเฝ้าระวังฐานทัพเฝ้าระวังรังไม่ให้ศัตรูบุกนั่นเองครับโดยพฤติกรรมของมันนะมันจะได้ยินเสียงของศัตรูที่เข้ามาใกล้และมันจะสัมผัสได้เลยว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยมีจิตที่จะเข้ามาทำร้ายเข้ามาเล่นงานพวกโปเกมอนตัวอื่นหรือเปล่านะครับถ้าหากว่านิโดรันตัวผู้มันสัมผัสได้ว่าโปเกมอนตัวนั้นมีอันตรายปุ๊บเนี่ยพวกนิโดรันตัวผู้มันจะสั่งพวกกันเองให้พุ่งไปรุมยำศัตรูที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นก่อนครับประมาณว่าลงมือก่อนได้เปรียบนั่นเองนะซึ่งลักษณะตัวของมันนะครับก็จะมีเป็นสีม่วงนะครับก็คือจะมีความเข้มกว่าของตัวนิโดรันตัวเมียนะซึ่งอันนี้เป็นตัวบ่งบอกครับผมว่าตัวของมันก็จะมีพิษที่รุนแรงมากกว่าครับแล้วแล้วเขาของมันก็คือจะมีความแหลมเลยนะครับอันนี้ก็คือสามารถยิงเข็มพิษได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าหากว่ามันต้องการโจมตีในเชิงของกายภาพมันก็สามารถพุ่งเอาพิษนี้เสียบใส่ศัตรูได้เช่นกันนะครับซึ่งตัวของนิโดรันตัวผู้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันอาศัยอยู่กับตัวเมียในถ้ำถ้ำหนึ่งหรือเป็นแบบว่ารังพื้นที่ของพวกมันอย่างนี้นะมันจะเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างเป็นห่วงตัวเมียมากๆเลยถ้าหากว่าตอนนั้นมีนิโดรันตัวเมียอยู่ในบริเวณใกล้เคียงอย่างนี้ในลักษณะการต่อสู้ของนิโดรันตัวผู้มันจะเน้นไปที่การปกป้องตัวเมียมากกว่าครับผมเรียกว่าเพราะรักนะจึงปกป้องนั่นเองครับในส่วนของนิโดรันตัวผู้นะครับเราจะเห็นว่า status เนี่ยน้อยกว่าของนิโดรันตัวเมียนิดนึงครับ status รวมอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสามครับไอตัวเมียอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมเออแต่ว่าดูองค์รวมแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นไปกว่ากันครับแค่ตัวของนิโดรันตัวผู้เนี่ยดูจะโดดเด่นในส่วนของพลังโจมตีแล้วก็ค่า speed นั่นเองครับและทีนี้นิโดรันตัวผู้กับตัวเมียก็จะมีสายวิวัฒนาการที่แตกสายกันออกไปครับโดยตัวเมียจะวิวัฒนาการกลายเป็นนิโดริน่าครับนิโดริน่าเป็นโปเกมอนเข็มพิษธาตุพิษครับผมซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีความเป็นแม่ที่ค่อนข้างสูงขึ้นมากว่าตัวนิโดรันตัวเมียที่เป็นแบบว่ายังตัวน้อยๆยังตัวแบเบาะอยู่นั่นเองนะครับซึ่งดูจากรูปร่างลักษณะของมันแล้วนะครับมันจะโตขึ้นจากตัวนิโดรันตัวเมียถึงสองเท่าเลยทีเดียวครับผมและทีนี้เนี่ยสีตัวก็คือจะยังเป็นสีเดิมๆอยู่นะครับก็คือจะเป็นสีฟ้าอ่อนแล้วก็มีลายน้ำเงินเข้มอยู่ตามตัวของมันนั่นเอง ซึ่งเมื่อมันวิวัฒนาการแล้วนะครับเราจะสังเกตได้อย่างหนึ่งเลยก็คือเล็บของมันจะเพิ่มขึ้นจากสองเล็บกลายเป็นสามเล็บครับแล้วก็ในส่วนของไหล่นะครับจะแสดงให้เห็นว่ามันดูเหมือนกับจะกลายเป็นแขนนะแต่ว่าเวลาที่ตัวนิโดริน่าจะวิ่งไปวิ่งมานะครับมันจะวิ่งด้วยการใช้สี่ขาครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังเรียกว่าเป็นแขนไม่ได้นะครับอาจจะยังเรียกว่าเป็นขาหน้าอยู่แต่ว่าลักษณะมันจะดูเล็กเหมือนกับว่าพร้อมจะยืนสองขาได้ตลอดเวลานะแล้วนิโดริน่าถ้าเราสังเกตปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนเขาของมันหายไปแล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะไปใช้การต่อสู้ในลักษณะของการกัดแล้วก็ใช้เล็บข่วนศัตรูนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าการกัดแล้วก็การข่วนเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติของพิษเข้าไปโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่ยังดูมีความอันตรายอยู่นั่นเองครับนิโดริน่าเนี่ยถ้าให้เลือกต่อสู้มันก็จะเลือกต่อสู้ด้วยลักษณะของการต่อสู้ระยะประชิดแต่ว่าถ้ามันต้องต่อสู้ระยะไกลนะครับมันสามารถโจมตีด้วยการปล่อยคลื่นเสียงอัลตราโซนิกออกจากปากของมันแล้วก็ทำให้ศัตรูสับสนได้ด้วยครับผมนิสัยพื้นฐานของนิโดริน่าจะเป็นโปเกมอนที่มีความใจดีและก็อ่อนโยนไม่ชอบต่อสู้นะครับแต่ว่าเวลามันโกรธหรือถูกศัตรูโจมตีปุ๊บมันก็จะโจมตีศัตรูด้วยพละกำลังทั้งหมดเท่าที่มันมีนั่นแหละครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตของร่างกายนิโดริน่าเลยนะครับนั่นก็คือส่วนหลังของมันที่จะดูเป็นมีหนามงอกๆนะครับซึ่งหนามนี้นะครับต้องบอกว่าตัวนิโดริน่าค่อนข้างจะใส่ใจในเพื่อนพ้องมากๆนะเวลาที่มันอยู่กับกันเองอย่างเงี้ยมันจะกลัวมากว่าหนามของมันเนี่ยจะไปโดนพวกพ้องสร้างบาดแผลให้กันและกันหรือเปล่าซึ่งหนามเนี่ยถ้าเกิดว่าโปเกมอนทั่วไปหรือคนไปโดนอย่างเงี้ยอาจจะโดนพิษไปด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นนิโดริน่าด้วยกันเองส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ต้องกลัวพิษซึ่งกันและกันอยู่แล้วครับเพราะว่าร่างกายมันก็จะมีแบบเป็นแอนติบอดีของพิษอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะเกิดรอยได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ามันก็จะระแวดระวังทั้งตัวของนิโดริน่าด้วยกันเองหรือกระทั่งนิโดริโนนิโดรันที่เป็นโปเกมอนสายพันธุ์เดียวกัน status ของนิโดริน่านะครับก็เพิ่มขึ้นมาจากตอนที่เป็นร่างแรกนะครับค่า status รวมอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า ครับจะพูดด้วยคอมเมนต์เดิมนะครับว่า status ดูเท่าๆกันหมดเลยเนาะที่โดดๆหน่อยก็คือค่า เอช พี แล้วก็พลังป้องกันที่ดูจะสูงหน่อยนะครับแต่อันเนี้ยก็ไม่ใช่จุดที่โดดเด่นเอาไปต่อสู้อะไรพวกนี้ก็ยากนะครับกับการที่ว่าจะเลือกสายเป็นสายโจมตีสายไหนดีอย่างนี้นะทีนี้ถ้าเปรียบเทียบตัวผู้แล้วครับผมตัวผู้จะเป็นนิโดริโนครับนิโดริโนเป็นโปเกมอนเข็มพิษธาตุพิษครับผมซึ่งตัวนิโดริโนก็จะเป็นโปเกมอนที่พอวิวัฒนาการกลายเป็นตัวนี้แล้วนะครับความน่ารักตอนเป็นนิโดรันคือหายไปหมดเลยครับผมแล้วก็ขนาดตัวที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวด้วยเหมือนกันนะมันก็จะทำให้ดูมีความดุดันแล้วก็ไม่เกรงกลัวศัตรูยิ่งกว่าเดิมครับผมมันจะมีความตื่นตัวมากในการที่จะปกป้องเพื่อนพ้องนะครับแล้วก็จะมีอารมณ์รุนแรงเวลาที่เจอศัตรูที่จะเข้ามาหมายความว่าเวลามันต่อสู้กับศัตรูอย่างเงี้ยมันก็จะเน้นขยี้ศัตรูให้แหลกกันไปข้างนึงเลยครับและหูของมันก็จะมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นด้วยนะครับถ้านับจากส่วนตอนที่เป็นนิโดรันตัวผู้อย่างเงี้ยหูของมันเหมือนจะมีไว้ตรวจจับการเคลื่อนที่ของศัตรูที่อยู่รอบข้างครับแต่ว่าตัวนิโดริโนสามารถนำหูของตัวเองมาประยุกต์ใช้ในส่วนของการต่อสู้หมายความว่ามันได้ยินเสียงได้ยินความเคลื่อนไหวการสั่นไหวของอากาศปุ๊บมันก็จะอ่านการเคลื่อนที่ของศัตรูได้และคราวนี้มันจะมีอีกส่วนหนึ่งของร่างกายที่น่ากลัวมากๆนั่นก็คือส่วนเขาของมันที่มีลักษณะเป็นหนามพิษครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีพิษรุนแรงตามที่ได้พูดมาตลอดแล้วนะครับแต่ความน่ากลัวของเขานิโดริโนอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่ามันมีความแข็ง มากๆครับผมแข็งขนาดที่ว่าถ้ามีเพชรนะมันก็สามารถเจาะเพชรให้แตกโป๊ะได้เลยนั่นเองครับและในส่วนของการเป็นนิโดริโนนะครับเราก็จะเห็นว่ามีหนามกลางหลังเหมือนกับนิโดริน่านั่นแหละนะซึ่งอันนี้มันจะเป็นหนามที่มีการตั้งขึ้นชูชันเวลาที่ต่อสู้กับศัตรูนะเหมือนกับว่าเป็นการแสดงความเอาจริงของตัวนิโดริโนครับและต้องบอกว่าในส่วนของนิโดริโนนะเวลาที่มันอยู่กับพวกพ้องของมันเนี่ยหนามของมันก็มีโอกาสไปโดนเพื่อนพ้องครับแต่ในลักษณะการเอาใจใส่ระวังไม่ให้หนามของตัวเองไปโดนเพื่อนตัวเองอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างน้อยกว่าของนิโดริน่าครับนิโดริน่านี่แบบว่ากลัวมากเลยว่าหนามจะไปโดนเพื่อนแต่ว่านิโดริโนไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แล้วตัวนิโดริโนเองเนี่ยร่างกายของมันก็จะมีพิษไหลเวียนอยู่นั่นแหละครับเวลาที่ไปโดนเพื่อนพ้องอย่างเงี้ยอย่างมากก็แค่เป็นแผลนะครับพิษก็ทำอะไรร่างกายของเพื่อนพ้องไม่ได้ในส่วนของ status ของนิโดริโนนะครับก็ต้องบอกว่าผลรวมพลังเนี่ยเท่ากับตัวนิโดริน่าเลยนะครับอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า แต่ทีนี้เนี่ย status ก็จะมีความโดดเด่นไปยังค่าพลังโจมตีแล้วก็ค่า speed ที่ดูแล้วจะมากที่สุดในบรรดา status ทั้งหมดนะหลังจากที่ผ่านไปสองร่างแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นร่างสามของพวกมันครับซึ่งนิโดริน่ากับนิโดริโนมีหลักการวิวัฒนาการกลายเป็นร่างสามเหมือนกันเป๊ะนั่นก็คือจะต้องใช้พลังของหินแสงจันทร์ในการที่จะทำให้มันวิวัฒนาการกลายเป็นร่างสุดท้ายครับซึ่งร่างสุดท้ายจะแบ่งเป็นนิโดควีนแล้วก็นิโดคิงนั่นเองครับผมมาดูทีละตัวนะเริ่มที่ตัวแรกก็คือนิโดควีนครับนิโดควีนเป็นโปเกมอนสว่านธาตุดินแล้วก็ธาตุพิษครับก็มีความเป็นธาตุดินเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับร่างกายของตัวนิโดควีนก็คือจะเปลี่ยนออกมาเป็นยืนสองขาอย่างชัดเจนแล้วนะครับหลังจากที่เป็นนิโดริน่าก็คือจะสองบ้างสี่บ้างใช่ไหมอันนี้มันยืนสองขาขามีความแข็งแรงแล้วก็มีหมัดที่มีพลังทำลายล้างสูงมากๆครับกระดูกสันหลังของมันก็จะยาวขึ้นนะครับส่งผลให้มันมีขนาดตัวที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นและคราวนี้มันก็จะมีเขาที่อยู่บนหัวแล้วครับผมซึ่งเขานี้ก็มีคุณสมบัติที่สามารถเจาะทุกสิ่งทุกอย่างให้ทะลวงได้นะครับเขาใช้คำนี้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเจาะเพชรเจาะหินเจาะเหล็กอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าดูแล้วน่าจะแข็งแรงพอสมควรเลยครับซึ่งเราดูโทนสีแล้วนะครับโทนสีก็คือยังเป็นโทนสีของนิโดริน่านะครับแล้วก็จะมีเป็นลายสีเหลืองๆอยู่ตามตัวของเขานะและทีนี้เนี่ยมันจะมีเป็นลักษณะที่ว่าหน้าอกด้านซ้ายขวาของมันมันจะมีความนูนๆเหมือนกับว่าใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะเออและในส่วนของใบหน้าก็คือจะมีความกลมและเราจะสังเกตว่าตัวนิโดควีนเนี่ยไม่มีเขี้ยวนะครับซึ่งร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นมาจากคุณสมบัติของธาตุดินที่เพิ่มเข้ามาเนาะมันก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของความเป็นธาตุพิษนะครับหมายความว่าพิษของตัวนิโดควีนก็จะยังมีความรุนแรงอยู่ครับมองจากด้านไกลๆเนี่ยเราก็จะไม่เห็นเนาะเราจะเห็นว่ามีแบบเป็นสีเหลืองสลับฟ้าอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปซูมดูใกล้ๆนะครับร่างกายของนิโดควีนจะปกคลุมไปด้วยเกล็ดที่แข็งเหมือนเป็นเข็มเลยครับหมายความว่าจะไปลูบไล้ตัวนิโดควีนเนี่ยอันตรายมากๆในลักษณะการต่อสู้ของนิโดควีนนะครับมันจะถนัดการต่อสู้แบบประชิดตัวแล้วก็ถ้าหากว่ามันอยู่เดียวๆแล้วมันต้องเผชิญหน้ากับศัตรูมันจะใช้พลังทั้งหมดที่มีในการโจมตีศัตรูเพื่อให้ศัตรูหมดสภาพไปแต่ถ้าหากว่ามันอยู่กับฝูงโปเกมอนที่เป็นสายพันธุ์เดียวกับมันนะครับมันจะเน้นการต่อสู้เชิงรับเพื่อที่จะปกป้องเพื่อนพ้องปกป้องลูกๆของมันที่กำลังจะได้รับอันตรายจากการต่อสู้ครั้งนั้นครับผมเออในส่วนของ status ของนิโดควีนนะครับผมผลรวมก็เพิ่มขึ้นกลายเป็น ห้าร้อยห้า นะครับ พูดอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรอบที่สามแล้วนะครับว่าดูแล้วมันจะเท่าๆกันหมดนะแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะเทชัดได้แล้วว่าเอาไปต่อสู้ในสายโจมตีของกายภาพดีกว่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นนิโดควีนนะครับก็เหมือนกับเป็นราชินีใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีองค์ราชาที่เป็นตัวนิโดคิงด้วยครับนิโดคิงเป็นโปเกมอนสว่านธาตุดินแล้วก็ธาตุพิษครับผมซึ่งร่างกายของมันก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปแล้วก็เป็นยืนสองขาเหมือนกับนิโดควีนนั่นแหละนะครับแต่ว่าร่างกายจะดูมีความกำยำมากยิ่งขึ้นแล้วก็พละกำลังนี่ก็คือจะเหนือกว่านิโดควีนอย่างชัดเจนนะครับจุดเด่นของมันก็คือมันจะมีหนามที่เขาแล้วก็ที่หลังของมันอย่างชัดเจนครับขาหน้าของมันก็กลายเป็นแขนเนาะแล้วก็มีอำนาจการโจมตีทำลายล้างที่สูงมากครับและอีกส่วนหนึ่งที่น่ากลัวของนิโดคิงเลยนะครับก็คือเป็นส่วนหางครับส่วนหางก็คือสามารถใช้ฟาดโจมตีศัตรูได้นะครับซึ่งอานุภาพการทำลายล้างของหางที่มันสะบัดใส่สิ่งต่างๆนานานะมันสามารถที่จะทำให้ปูนแตกเสาเหล็กงออย่างเงี้ยได้เลยซึ่งว่ากันว่าโปเกมอนส่วนใหญ่ที่โดนท่านี้เข้าไปไม่มีใครหยุดการโจมตีด้วยลักษณะของการฟาดหางมันได้เลยครับเวลาที่นิโดคิงมีการต่อสู้นะครับเห็นร่างกายมันดูอ้วนท้วนแบบนี้นะแต่มันมีความพลิ้วไหวในการเคลื่อนที่เป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่ากำลังขาที่แสนเยอะของมันบวกกับกำลังแขนที่สามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วและคล่องแคล่วบวกกับการมีหางที่เอาไว้โจมตีเวลาที่ศัตรูลอบไปข้างหลังของมันได้อย่างเงี้ยก็สุดยอดมากๆเลยนั่นเองครับซึ่งนิสัยของมันเนี่ยมันจะมีความระแวดระวังในเรื่องของการต่อสู้ที่ค่อนข้างสูงแล้วก็นิสัยหยาบกระด้างก็มีอยู่ในฐานะที่เหมือนกับเป็นโปเกมอนที่คิดว่าตัวเองเป็นจ่าฝูงนะครับเวลาต่อสู้มันก็จะวิเคราะห์การต่อสู้อย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็มองการเคลื่อนไหวของศัตรูพร้อมที่จะหาวิธีการรับมือไว้ได้ตลอดเวลานะนิโดคิงเนี่ยเวลาที่มันต่อสู้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะมีความดุดันที่มากยิ่งขึ้นซึ่งความดุดันของมันก็จะเสริมความแข็งแกร่งให้มันมากยิ่งขึ้นทำให้การต่อสู้กับนิโดคิงในระยะเวลานานๆอย่างเงี้ยโปเกมอนตัวไหนก็ตามที่เป็นศัตรูของมันก็มีโอกาสที่จะพ่ายแพ้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งมองภาพรวมมันก็คือเป็นโปเกมอนที่มีความดุดันมีความก้าวร้าวใช่ไหมครับแต่รู้ไหมครับว่าโปเกมอนตัวนี้มันจะมีความสงบนิ่งแล้วก็มีความสบายใจของมันเองเนี่ยเวลาที่มันอยู่กับนิโดควีนครับประมาณว่าเวลาที่มันอยู่กับมเหสีของมันอย่างนี้มันก็จะมีความนิ่งแล้วก็ดูแบบมีความให้เกียรติมเหสีเป็นอย่างมากเลยนั่นเองนะเอออันนี้ก็เป็นจุดที่แบบว่าน่ารักดีนะสำหรับเจ้าโปเกมอนคู่นี้ครับและ status ของนิโดคิงนะครับก็จะรวมอยู่ที่ ห้าร้อยห้า เท่ากับนิโดควีนแล้วนะก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่านิโดคิงมีค่า stat เกินร้อยอยู่หนึ่งอันนั่นก็คือพลังโจมตีกายภาพนั่นเองครับซึ่งถ้าในเกมอย่างเงี้ยก็ใช้ Earthquake กันเป็นว่าเล่นได้เลยใช่ไหมแต่รู้สึกว่าตัวนิโดคิงนะครับมันจะมี ability Sheer Force ที่เอาไว้ใช้โจมตีแบบพวก Ice Beam หรือ Flamethrower อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างได้หมายความว่าเอาไปเล่นในลักษณะของการโจมตีพิเศษอย่างเงี้ยก็ไม่เลวนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของนิโดรันนิโดริน่านิโดริโนนิโดคิงและนิโดควีนนะครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีความน่าสนใจเนาะกับการที่ว่าเป็นโปเกมอนที่มีการแบ่งแยกเพศตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนั่นเองครับเชื่อว่าหลายๆคนก็เอามาใช้งานได้ในการต่อสู้จริงนะเพราะว่ามันก็เป็นโปเกมอนที่ดูมีความแข็งแกร่งแล้วก็ท่าไม้ตายผมรู้สึกว่ามันใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายด้วยท่านผู้ชมท่านใดมีข้อมูลนู่นนี่นั่นอยากพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าโปเกมอนสายพันธุ์นี้หรือมีข้อมูลอะไรที่อยากมาเสริมเพิ่มเติมกันไหมก็ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้สำหรับรายการ Pokedex ในตอนหน้าจะเป็นโปเกมอนตัวอะไรที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันก็รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ